สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ฝนตกลมแรงทุกคน แต่ว่าจะพาเพื่อนๆไปรีวิวข้างในกันทุกคนนะ เป็นคลิปสั้นๆนะ สั้นๆนิดหนึ่ง สวัสดีทุกคนเลยนะ Anny อิน อเมริกาทุกคน อัปเดตจากอเมริกา อันนี้ก็คือรถ food truck ของเรานะคะ เป็นรถขายอาหารเนาะ ก็มีกระจกทั้งหมด สาม ด้านนะคะ ก็คือได้จอดข้างไหนก็ไม่เป็นอุปสรรคกับเราเลย เปิดขายบริการได้ทุกด้านเลย ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาเนาะ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆมากๆเลยนะ ก็เราดูข้างในกันทุกคน โอเค อ่ะ เปิดมาแทนแทนแทน อุ้ย เปิดประตูไว้ไหม ลมจะน็อกเราอันนี้ไหมทุกคน โอ้ บรรยากาศนะ สวัสดีทุกคนนะ เข้ามาข้างในละ เราก็จะมาคุยกันคุยกันไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็เริ่มตรงไหนก่อน <laughs> เริ่มตรงไหนดี เริ่มตรงไหนก่อน อ่ะ เริ่มตรงไหนก่อน เริ่มตรงนี้ก่อนนะ เริ่มตรงนี้ก่อน ก็คือเจ้าตัวนี้แหละ เจ้าฮูดตัวนี้แหละทุกคนนะ ฮูดตัวนี้เลยก็คือ ก็คือต้นเรื่องเลย เจ้าปัญหาเลย ต้นเรื่องเลยก็คือ มันต้องมีซีลตลอดเลยนะ ทั้ง ทั้งยาแนวทั้งหมดนี่เลยนะ เพื่อความป้องกันเนาะ อันนี้ก็เป็นของพี่ช่างนะคะ ที่พี่ช่าง อันนี้เป็นตัวบ้านเราถ้าเป็นไฟฟ้าเขาจะเรียกว่าคัตเอาท์เนาะ แต่ถ้าเป็นระบบดับเพลิงเนี่ยไม่รู้ว่าอะไร เป็นมอเตอร์ shutdown เนาะ เป็นมอเตอร์ cut up นะคะ สำหรับเตาแก๊สเนาะ ก็เตาแก๊สก็อยู่ข้างนอกทุกคนนี่เลย เปิดมาตรงนี้นะ เป็นสวิตช์ไฟเปิดขึ้นเปิดลงตรงนี้เลยก็ อ่ะ คร่าวๆนะคะ คร่าวๆ อันนี้ก็คือเป็น เป็นเตาแก๊ส มีฮูด มีอะไรเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นเตาแก๊สที่ทำอาหารเนาะ เดี๋ยวช่างจะติดอุปกรณ์ตัวนี้ทุกคน นี่แหละที่มันเป็นต้นเรื่องนะคะ ก็คืออุปกรณ์ระบบการป้องกันการไฟไหม้เนาะ ประมาณนั้นเนาะ นี่เลย เจ้าตัวนี้แหละที่เราจำเป็นอย่างมากๆ จำเป็นที่ต้องมีเลย คืออันดับหนึ่งเลยนะ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะคะ ราคาแต่ว่ายังไม่อัปเดตสุทธินะทุกคน ก็คือมันจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ใบอนุญาตจากเขาเนาะ อันนี้ก็คือเตาแก๊สก็เป็นบางส่วนที่เราถอดออกมาจากตรงนู้นเนาะ ประตูก็มีสามบานคนประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ที่ล็อกกุญแจด้านนอกนะคะ เพราะว่าคุณตาเนี่ยเป็นห่วงเรื่องของการความปลอดภัยอ่ะทุกคน เออ โอ้มันหนักนะทุกคน อันนี้พี่ช่างเขาก็ลีฟไว้ที่นี่เนาะ นี่ เป็น เป็นแก๊สนะคะ เป็นแก๊ส เป็นระบบการเดินแก๊สของเขา โอเค อืม นะ ก็ ประมาณนี้เป็น คร่าวๆนะคะ มาให้ได้ชมกันก็ มีปรุงมีปลั๊กมีอะไรเรียบร้อยดี อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเราเนาะ ก็เอาไว้ข้างล่างก่อน ยังไม่ได้ set up อะไรนะคะ ต้องรอให้พี่ช่างเขาทำงานของเขาเสร็จก่อนเนาะ แล้วเราก็ จะได้มา ทำงานของเราต่อนะคะ ตรงนี้ก็อ่ะถังน้ำจริงๆแล้วก็ไม่ได้ใช้นะ แต่ว่ามันจำเป็นต้องมีในระบบของเขาเนาะ ว่ามันระบุไว้ว่ามันต้องมีในกฎของเขาเนาะ นี่ก็อ่างล้างมือสามซิงค์นะคะ จะมันเป็นขนาดไหนก็ได้เล็กใหญ่ขนาดไม่ไม่ไม่จำเป็นขนาด แต่ว่าจำเป็นว่ามันต้องมีสามซิงค์แล้วก็มีที่พักของเนาะ ตากแห้งนะ แล้วก็อ่างล้างมือนี่เลยความจำเป็นนะ นี่เราก็คร่าวๆเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันความยากความง่ายว่ามันไม่เสร็จสักทีนะ มันไม่เสร็จสักทีเพราะว่า เรารอนะทุกคนเรารอนะคะ เรารอผู้รู้เรารอผู้ทำอันนี้ก็ ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ เป็นตู้เย็นทุกคนยังไม่ได้ติดตั้ง แต่ว่าเดี๋ยวก็น่าจะได้ติดตั้งแล้ว เพราะว่า ช่างดับเพลิงนะคะ มาทำงานที่นี่มิฉะนั้นแล้วเราสามารถ set up ในนี้ได้หมดเลย เดี๋ยวจะขนตู้เย็นขนอุปกรณ์ของเราเนี่ยมาใส่ในนี้กันเนาะก็ประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะที่มาเป็นกำลังใจให้กันทุกคน ขอบคุณมากๆ วันนี้เราก็ นะ มาอัปเดตกัน อุ้ย รถก็ใกล้เสร็จแล้วทุกคนนี่ข้างนอกก็ สวยงามดีนะ โอเค นี่ก็ เป็นตัวรถเนาะ นี่ ด้านนอกด้านในก็ มาเล่าให้ฟังคร่าวๆทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้จะอัปเดตอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะเพราะไม่มี คลิปวิดีโออะไรที่จะอัปเดตนะ นี่เลย ตัวนั้นก็ที่ดูดอากาศทุกคน เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ รถนะ แต่ว่ารอเจ้าหน้าที่แค่นั้นเองนะ อีกนิดเดียวอีกเอื้อมมืออีกอึดใจเดียวนะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะ Anny ขอบคุณมากๆ